นายธัญวัฒน์ ชาญพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยนายชูเกียรติคำโสภาผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคามลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าโครงการขุดสระน้ำในไร่นาพร้อมกล่าวว่าโครงการขุดสระน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานให้เกษตรกรเพื่อเป็นการช่วยเหลือการขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้งเพียงเสียค่าใช้จ่าย 2,500 บาทได้สระขนาด 1,260 ลูกบาศก์เมตรขณะที่เกษตรกรพอใจกับการนำน้ำไปใช้ประโยชน์เพื่อปลูกพืชสร้างรายได้นายธัญวัฒน์ ชาญพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามกล่าวว่าสถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคามดำเนินโครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานด้วยการขุดสระน้ำในไร่นาขนาด 1,260 ลูกบาศก์เมตรในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์นอกเขตชลประทานและในพื้นที่ที่ระบบส่งน้ำไปไม่ถึงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในการทำการเกษตรบรรเทาปัญหาภัยแล้งโดยให้เกษตรกรร่วมออกค่าใช้จ่ายในการขุด 2,500 บาทต่อบ่อโดยต้นทุนต่อบ่ออยู่ที่ 20,300 บาทโดยปี 2563 สถานีพัฒนาที่ดินกำลังขุดสระน้ำให้เกษตรกรจำนวน 1,600 บ่อ ส่วนปี 2562 ได้ดำเนินการขุดบ่อเสร็จเรียบร้อยตามเป้าหมายและเกษตรกรได้ใช้ประโยชน์แล้วด้วยการปลูกผักสวนครัวปลูกพริกข่าตะไคร้บวบและอื่นๆเป็นรายได้เป็นการใช้ประโยชน์จากน้ำอย่างมีคุณค่าและช่วยลดผลกระทบจากภัยแล้งขณะที่นายไมตรีปุริสาอายุ 58 ปีเกษตรกรบ้านป่าโพหมู่ที่ 8 ตำบลนาภู อำเภอยางศรีสุราษฎร์ จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งในเกษตรกรที่ขุดสระน้ำในไร่นาจากสถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคามทำให้มีรายได้จากการเลี้ยงกบ เลี้ยงปลา เลี้ยงตะพาบน้ำ ปลูกพืชผักหลากหลายชนิด พริก มะเขือ พุทรา มะขามเทศ อินทผลัม ไผ่ และสัตว์เลี้ยง วัว ไก่ทำให้มีรายได้วันละ 500-1,000 บาทต่อวัน
สืบเนื่องจากทางในช่วงนี้เป็นช่วงเข้าสู่หน้าแล้งนะฮะทาง พัฒนากรมพัฒนาที่ดินโดยสำนักงานพัฒนาที่ดินเนี่ยได้มีการขุดบ่อจิ๋วและเราเรียกบ่อจิ๋วซึ่งอยู่ข้างหลังผมเนี่ยเป็นบ่อน้ำที่ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ส่วนหนึ่งก็คือพี่น้องเกษตรกรจะต้องสมทบ เงิน บ่อละเท่าไหร่นะครับ
2,500 บาทครับ
2,500 บาทต่อบ่อ แต่ว่าจริงๆแล้ว ต้นทุนในการขุดเนี่ยประมาณบ่อละเท่าไหร่ครับ
23,300 บาทครับ
20,300 บาทก็หมายความว่าในส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนใหญ่เลยก็คือกรมพัฒนาที่ดินสนับสนุนงบประมาณ โดยพี่น้องเกษตรกรก็ช่วย ในส่วนหนึ่งด้วยนะครับก็ทำให้เกิด ที่กักเก็บน้ำที่กักเก็บน้ำทำให้เกิดอะไรต่อมา ทำให้มีการสามารถที่จะเอาน้ำ ไปเลี้ยง พืชพันธุ์ที่เราปลูกรอบๆนะครับแล้วก็มีบ่อนี้ก็ใช้ในการเลี้ยง สัตว์น้ำ ได้ทราบว่ามีทั้งปลาตะเพียนมีทั้งตะภาพน้ำด้วยนะครับก็เกิดเป็นแปลงสาธิต ของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับท่านเห็นภาพรอบๆบ่อน้ำแห่งนี้จะมีทั้งของการเลี้ยง หมูเลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงปลา แล้วก็ปลูกพืชเศรษฐกิจต่างๆนะครับทำให้ พี่น้องเกษตรกรเนี่ยหลังจากได้รับความช่วยเหลือจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็สามารถทำให้สามารถอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน